สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองนะครับผมเมื่อคืนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะสองแผลเยอรมนีของเราครับคุณผู้ชมครับเจ้าภาพนะฮะหวานเจี๊ยบนะครับผมนะเปิดหัวยูโรนัดแรกครับคุณผู้ชมครับถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆครับใครไปตามจเด็จเมื่อวานนะฮะโอเวอร์ครับคุณผู้ชมครับหวานเจี๊ยบหน้ากำแพงนะครับผมนะฮะหวานเจี๊ยบเช่นกันครับคุณผู้ชมครับส่วนในค่ำคืนนี้บอลก็หลายรายการครับทั้งทางด้านของยูโรกระชับมิตรนะครับผมนะฮะฟินแลนด์บอลถ้วยครับคุณผู้ชมครับนะฮะทางด้านของสวีเดนแล้วก็ไอซ์แลนด์นะครับผมนะฮะมีให้ได้ติดตามกันนะครับผมนะฮะหลายรายการด้วยกันครับนะฮะพี่ๆท่านใดเนี่ยที่อยากจะเข้ามาลุยครับคุณผู้ชมครับนะฮะเข้ามาดูในครอบครัวครับทั้งรายการสดนะครับผมนะฮะตัวชุดโครงการนะครับรวมถึงตัวซูเปอร์นะครับผมนะฮะที่มีไว้ให้แค่เฉพาะพี่ๆในครอบครัวฟุตบอลของเจเด็ดครับคุณผู้ชมครับเปิดแอปพลิเคชันสีเขียวและเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ครับคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะ แอท เอ็ม ที สองแปด อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าครับคุณผู้ชมครับนะฮะถ้าที่ช่อง TikTok เนี่ยดูได้ที่หน้าช่องเลยครับคุณผู้ชมครับนะฮะหรือที่เป็นแอปแดงครับคุณผู้ชมครับก็ตามนี้ด้านล่างนะคุณผู้ชมนะช่องทางการติดต่อนะครับผมส่วนในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะบอลไวนะครับผมนะเป็นรายการยูโรครับคุณผู้ชมครับที่เริ่มต้นตอนสองทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับฮังการีครับอันดับ ranking ยี่สิบหกครับเจอกับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นะครับอันดับ ranking สิบเก้าครับคุณผู้ชมครับนะฮะจากการเปิดตัวครับตอนนี้นะครับผมทางด้านของสวิตของเราเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนะเปิดตัวอยู่ที่ปอปานะครับผมนะฮะจากการเปิดตัวหน้าขาวครับคุณผู้ชมครับก็เป็นการขยับนะครับผมที่ค่อนข้างจะโอเคนะสถิติในการเจอกันมาครับคุณผู้ชมครับบอลโคลาเจนนะครับผมนะในปี สิบเจ็ด และปี สิบหก นะครับผมทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ได้ชัยมาโดยตลอดครับนะฮะสามสอง ห้าสอง นัดล่าสุดครับนะฮะแต่เป็นได้แค่สถิติครับคุณผู้ชมครับฟอร์มการเล่นคือ ห้า นัดล่าสุดของเขาครับคุณผู้ชมครับเรามาดูทางด้านของฮังการีกันบ้างครับคุณผู้ชมครับนะฮะในฟอร์มการเล่นนัดกระชับมิตรผมมองว่าเขาค่อนข้างที่จะเฉิดฉายนะนะครับผมนะฮะสี่นัดกระชับมิตรของปี สองพันยี่สิบสี่ ครับตั้งแต่เดือนมีนาคมครับจนถึงเดือนหกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะเข้าไปกับไอร์แลนด์นะครับผมนัดเดียวเท่านั้นนอกนั้นได้ชัยมาแบบจุกๆครับ สามศูนย์ นะครับผมนะฮะ สองศูนย์ หนึ่งศูนย์ นะครับผมนะฮะก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับผมนะฮะนัดนี้เล่นสนามกลางครับคุณผู้ชมครับที่ประเทศเยอรมนีนะครับผมส่วนในด้านสวิตเซอร์แลนด์เองครับคุณผู้ชมครับนะก็เป็นบอลไม่พ่ายเหมือนกันนะครับผมได้ชัยสองนะครับผมนะฮะแล้วก็เสมอสองครับนะฮะก็เสมอกับออสเตรียนัดล่าสุดนะครับผมนะฮะได้ชัยจากเอสโตเนีย สี่ศูนย์นะครับได้ชัยจากไอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์ นะครับเสมอกับเดนมาร์ก ศูนย์ศูนย์ นะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีกันทั้งคู่นะครับผมนะฮะสำหรับสองทีมนี้นะครับ ทัศนฟุตบอลของเจเด็จมือทองในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับงานนี้ไม่ต้องคิดมากอะไรเลยนะครับผมนะฮะสองทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับเก็บกระเป๋าเดินทางนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะนั่งดูสดบอลคู่นี้นะครับผมนะรอการเปิดตัว หนึ่งจุดเจ็ดห้า แต่ผมเห็นเปิดไปแล้วนะคุณผู้ชมนะบ่อน้ำเลขหกนะครับผมนะถ้าบ่อน้ำขึ้นเลขเจ็ดเลขแปดเนี่ยสวยนะครับผมนะก็ขออนุญาตมองครับคุณผู้ชมครับนะไปทางด้านบอลโอเวอร์ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วกันนะครับผมถ้าหน้ากำแพงครับคุณผู้ชมครับนะฮะอาจจะเก็บกระเป๋านะครับผมไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ให้เจ๋งกันไปเลยนะครับผมนะนะครับผมนะตื่นเช้ามาขอให้จ้าบกันทุกท่านครับคุณผู้ชม <laughs> ล่าสุดไปจ้าบแล้วนะนะครับผมนะส่วนคู่อื่นครับคุณผู้ชมครับอิตาลีนะครับโครเอเชียเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเข้ามาติดตามได้ในครอบครัวว่าเจเด็ดจะไปตัวซูเปอร์แบบไหนนะครับผมสำหรับวันนี้เจเด็ดขอลาไปก่อนแล้วกันนะสวัสดีครับ